สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ ยี่สิบห้า นาที แห่งรอยยิ้มแห่งความสุขค่ะ Smile Variety นะคะ ทุกวันพฤหัสบดี สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะ วันนี้เราจะเริ่มในช่วงของ Smile Trip ค่ะ ต่อด้วยช่วงของ Smile Health ค่ะ ห่วงใยสุขภาพท่านผู้ชม วันนี้เราจะมีเรื่องของน้ำมันในการปรุงอาหารมาฝากท่านผู้ชม ว่าเราจะใช้น้ำมันประเภทไหนในอาหารอะไรนะคะ เพราะว่าน้ำมันนี้จะส่งผลต่อสุขภาพของเราค่ะ ปิดท้ายด้วยช่วงของ Smile Love Thailand ค่ะ หน่วยแพทย์พระราชทานในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีกิจกรรมที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ติดตามชมให้ได้นะคะ Smile Variety ช่วง Smile Trip สนับสนุนโดยบริษัท ปตท.จำกัดมหาชน
Smile Variety ในช่วงของ Smile Trips รอยยิ้มสู่เส้นทางความสุขอย่างยั่งยืน ซึ่งในตอนนี้นะคะ ก็ขอพาท่านไปรับทราบเรื่องของมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ ชัยชนะของประเทศนี้ โดยงานของมูลนิธิชัยพัฒนานั้น ก็คือความสงบ เป็นเมืองไทยที่มีความเจริญก้าวหน้า จนเป็นชัยชนะของการพัฒนา ตามที่ได้ตั้งชื่อ มูลนิธิชัยพัฒนา ชัยของการพัฒนานี้มีจุดประสงค์คือ ความสงบ ความเจริญ ความอยู่ดีกินดี พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มูลนิธิชัยพัฒนา เป็นมูลนิธิซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการพัฒนาอื่นๆ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในด้านเศรษฐกิจและสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้ มูลนิธิชัยพัฒนาก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยห้า ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้า วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่ง นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงดำรงตำแหน่ง องค์ประธานบริหารมูลนิธิ โดยมีนายสุเมธตันติเวชกุล เป็นกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิ
ชื่อนี้มีความหมายนะครับ พระราชทานคำอธิบายว่า ในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยการเข้าไปแก้ไขปัญหาของประเทศนั้น มันมีปัญหาที่ความยากง่ายมันก็ต่างๆกันไป มันเหมือนกับเข้าสงคราม นะครับ ต้องต่อสู้กับปัญหา แต่สงครามครั้งนี้นั้นไม่ได้ใช้อาวุธในการต่อสู้เพื่อเอาชนะ หากแต่ใช้ขบวนการพัฒนาเพื่อไปสู่ชัยชนะ เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งชื่อมูลนิธินี้ว่าชัยพัฒนา พระองค์ท่านทรงดำรงตำแหน่งเป็นนายกมูลนิธิด้วยพระองค์เอง และโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพนั้นทรงดำรงตำแหน่งเป็นประธานบริหาร แล้วก็โปรดเกล้าให้ผมเป็นเลขาธิการอีกตำแหน่งหนึ่ง
สำหรับการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนานั้น จะเน้นกิจกรรมเพื่อการพัฒนาที่ไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการของรัฐที่มีอยู่แล้ว แต่จะพยายามสนับสนุน ส่งเสริม และประสานงาน ให้โครงการต่างๆ เกิดความสมบูรณ์ และสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยเฉพาะในกรณีที่โครงการของรัฐถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขของระเบียบต่างๆทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้ทันที อย่างเช่นในกรณีที่อาจต้องจัดซื้อที่ดินจากราษฎรบางส่วน แต่รัฐมีปัญหางบประมาณ หรือถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขของระเบียบต่างๆ ทางมูลนิธิชัยพัฒนาจะช่วยเหลือตามความเหมาะสม เพื่อให้โครงการนั้นดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนเริ่มแรกในการจัดตั้งมูลนิธิชัยพัฒนา และมีผู้มีจิตศรัทธาได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมทบ
ชัยพัฒนาเกิดขึ้นมานั้นหลายท่านคงจะทราบดีแล้วนะครับว่า เกิดขึ้นเพื่อความคล่องตัว ในการดำเนินการสนองพระราชดำริให้ทันท่วงที ให้ถึงประชาชนให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชัยพัฒนานั้น ทรงโปรดให้ตั้งขึ้นมา เพื่อช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเร็วขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นอีกนะครับแล้วก็คล่องตัวมากขึ้น ทำการด้วยความรวดเร็วสนองความต้องการของประชาชน และความทุกข์ยากลำบากของประชาชนในเกิด ภัยพิบัติต่างๆจะไปได้อย่างรวดเร็ว นะโดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนทางกฎหมายระเบียบปฏิบัติในระบบราชการ และถึงแม้ว่าพ้นจากภายหลัง ภัยพิบัติเฉพาะหน้าไปแล้วก็ยังสืบเนื่องไปถึงการฟื้นฟูเยียวยานะฮะการพัฒนาอาชีพการพัฒนาที่อยู่อาศัย และทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะถนนหนทาง เราได้เข้าไปช่วยเหลือตลอดเวลาครับ อันนี้คือสิ่งที่ ชัยพัฒนากำเนิดขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับชัยพัฒนาเพื่อเพื่อชัยชนะของการพัฒนานะครับ
Smile Trips ในวันนี้ก็ทำให้ท่านได้รู้จักมูลนิธิชัยพัฒนาอย่างชัดเจนขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะ เป้าหมายที่สำคัญของมูลนิธิชัยพัฒนา คือเพื่อสงเคราะห์ช่วยเหลือประชาชนให้มีความร่มเย็นเป็นสุขและอยู่ดีกินดี อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศ คือชัยชนะแห่งการพัฒนา
สนับสนุนโดยบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
มูลนิธิชัยพัฒนา ขอแนะนำร้านค้าของมูลนิธิชัยพัฒนา จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของโครงการต่างๆ ประกอบด้วย ร้านสภาชนนี โดยมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า มูลนิธิมหาจักรีสิรินธร ร้านจันกระผัก และร้านพัดพัด ร้านค้าของมูลนิธิชัยพัฒนา จำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์จากพระราชดำริ อาทิ สบู่น้ำมันปาล์ม ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันชา ข้าวปลอดสารพิษ ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากหญ้าแฝก ผักปลอดภัย เครื่องดื่มสุขภาพ และไอศกรีมหลากหลายรส ร้านค้าของมูลนิธิชัยพัฒนา ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ถนนอังรีดูนัง กรุงเทพมหานคร
Smile Health ในวันนี้มีสิ่งดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ การประกอบอาหารรับประทานเองที่บ้าน สร้างความอบอุ่น ใกล้ชิดกันในครอบครัวนะคะ สิ่งสำคัญคือเราจะได้รับประทานอาหารที่สดสะอาด สามารถเลือกสิ่งดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวได้ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของน้ำมันกันค่ะ น้ำมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการปรุงอาหารที่มีอยู่ทุกครัวเรือนนะคะ หลายชนิดที่เราเห็นในท้องตลาดต่างมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป บางชนิดเหมาะกับอาหารที่เย็น บางชนิดเหมาะกับปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนสูง เพราะมีจุดเกิดควันในระดับที่แตกต่างกัน ถ้าใช้น้ำมันที่จุดเกิดควันต่ำมาปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนสูง น้ำมันจะก่อให้เกิดพิษต่อร่างกายค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าน้ำมันมีอะไรบ้าง น้ำมันรำข้าว จุดเกิดควันสูงกว่าน้ำมันพืชทั่วไป ทำอาหารได้ทุกประเภท เช่นผัดทอด ทำน้ำสลัดหรืออบขนมค่ะ มีโอเมก้าสาม โอเมก้าหก และวิตามินบีรวม ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินอีถึงหกเท่านะคะ ช่วยลดความเครียด และรักษาความผิดปกติของคุณแม่วัยทองได้ด้วยค่ะ น้ำมันถั่วเหลือง รสจะเป็นกลางนะคะ เหมาะกับอาหารทุกประเภท มีวิตามิน เอ วิตามิน อี และกรดไขมันโอเมก้าสาม ช่วยควบคุมระดับฮอร์โมนเพศหญิง มีความสำคัญต่อเซลล์ประสาทและสมองค่ะ น้ำมันมะกอก แบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือ Extra Virgin Oil สีค่อนข้างเขียว เหมาะกับอาหารจานเย็น เช่นสลัดต่างๆค่ะ ชนิดที่สองนะคะ Pure Olive Oil สีอ่อนกว่า เหมาะสำหรับทำอาหารทั่วไปค่ะ เช่นผัดสปาเกตตี้ กระทะย่าง แต่ยกเว้นการทอดแบบความร้อนสูงนะคะ น้ำมันชนิดนี้มีวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน และสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการหลอดเลือดแข็งตัว ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแร่ธาตุและแคลเซียมได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ มีเนื้อบางเบาไร้กลิ่น ใช้ทำอาหารประเภท ผัด แล้วก็สลัดต่างๆได้นะคะ ช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด เนื่องจากมีกรดไลโนเลอิก และกรดไขมัน ซี แอล เอ ค่ะ น้ำมันดอกคำฝอย คล้ายกับน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ นิยมใช้กับอาหารมังสวิรัติ ช่วยลดเอนไซม์ที่ใช้ในการสังเคราะห์กรดไขมัน เพราะมีกรดไลโนเลอิก และเบต้าแคโรทีนค่ะ น้ำมันข้าวโพด จะทนต่อความร้อนได้สูงค่ะ เหมาะสำหรับการใช้ทอดที่ใช้น้ำมันมาก มีกรดวิตามินอี กรดไลโนเลอิก ช่วยลดการเกิดโรคหัวใจโคโรนารีค่ะ น้ำมันงา แทบจะทนความร้อนไม่ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับปรุงกลิ่นอาหารที่ทำให้เสร็จแล้ว หรือลดกลิ่นคาวของอาหารทะเลก่อนปรุงเท่านั้นค่ะ น้ำมันงาจะมีกรดไขมันไลโนเลอิก ช่วยลดความดันโลหิต ชะลอความแก่และการกระจายของเซลล์มะเร็งค่ะ สุดท้ายนะคะ คือน้ำมันปาล์มค่ะ มีจุดเกิดควันสูง เหมาะกับอาหารผัดผัดทอดทอด มีไขมันอิ่มตัวสูงมาก ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะคะ กับท่านที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลนะคะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ก่อนปรุงอาหารคงต้องเลือกน้ำมันให้เหมาะกับอาหารชนิดนั้นๆด้วยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านและคนที่ท่านรักค่ะ วันนี้ Smile Love Thailand ได้เดินทางไปที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ได้ไปพบกับคณะแพทย์คณะหนึ่งที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สุนทรเวช กำลังให้การตรวจชาวบ้านที่นั่นอยู่ค่ะ และได้สอบถามข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับกิจกรรมครั้งนี้ จึงได้รู้จักกับโครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีเจ้าหน้าที่และแพทย์อาสา ไปบริการตรวจรักษาประชาชนที่ป่วยไข้ รวมทั้งเผยแพร่ความรู้ด้านต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสุขภาพอนามัย แก่ราษฎรในพื้นที่ที่ห่างไกลค่ะ
ก็ที่ได้มาวันนี้นะฮะก็คือ ตอนแรกเนี่ยก็เห็น รุ่นพี่หลายคนนะครับที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ มีมาออกหน่วยบ้างส่วนของพอสวอะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่มีโอกาสได้มานะครับแต่พอครั้งนี้เนี่ยก็คือ เราก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะที่ท่านพระเทพเนี่ยเป็นคน เป็นท่านสร้างไว้นะครับแล้วก็ ท่านก็ ก็มีโครงการสนับสนุนดีๆอย่างเงี้ยครับก็เลยพอมีโอกาสเนี่ยก็เลยอยากลองมาทำดูบ้างครับ ก็ที่นี่นะฮะก็ถือว่ายังขาด พวกเรื่องของโภชนาการนะครับแล้วก็สุขลักษณะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะพวกโรคขาดสารอาหารแล้วก็พวกพยาธิอะไรเงี้ยครับก็เป็น โรคที่พบ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ ภูมิใจนะฮะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการมา ถ้าเกิดว่าเป็นผู้พัฒนาชุมชนหรือว่าช่วยปลูกฝังเรื่องของค่านิยมหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆที่แบบจะทำให้น้องเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยฮะมาปรับปรุงพฤติกรรมเรื่องของสุขอนามัยอะไรอย่างเงี้ยครับให้น้องๆเขาอะครับ ครับก็หลักๆของที่เนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของเอ่อสุขอนามัยแล้วก็เรื่องของ โภชนาการนะครับเพราะว่าเด็กที่นี่เนี่ยค่อนข้าง เอ่อเมื่อเทียบกับเด็กทั่วๆไปนะครับค่อนข้างขาดสารอาหารแล้วก็ตัวเล็กนะครับก็จะมีโครงการดีๆนะครับที่ท่านสร้างไว้อย่างเช่นโครงการผักปลอดสารพิษโครงการเกษตรนะครับพวกนี้นะฮะที่เอ่อจะช่วยในเรื่องของพัฒนาเรื่องของโภชนาการให้น้องๆเขานะครับแล้วก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรเงี้ยฮะที่ปกติเมื่อก่อนก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จมาเนี่ยก็ไม่มีโครงการเหล่านี้ครับ ครับก็ในฐานะที่วันนี้ก็เป็นตัวแทนนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ คนในโครงการนะครับที่ได้มาทำตรงนี้ก็รู้สึกเออประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่านมากนะครับ ที่เอ่อมีโครงการดีๆแบบนี้นะครับที่จะคอยช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยประชาชนทุกๆคนนะครับอย่างทั่วถึงเพราะที่นี่เนี่ยก็ค่อนข้างกันดารค่อนข้างมากเหมือนกันเป็นการยากนะครับที่เกิดว่าเอ่อเราจะ ได้มา เอ่อที่ที่แห่งนี้ครับโดยที่แบบเราไม่ทราบมาก่อนว่ามีชุมชนหรือชนบทแห่งนี้ ที่อยู่อย่างเงี้ยในประเทศไทยอะครับ ครับก็เนื่องในเอ่อวาระนะครับนี้แล้วก็ในฐานะที่ผมก็เป็นพสกนิกรชาวไทยคนหนึ่งนะครับก็ขอ ขอให้ท่านนะครับมีพระวรกายที่แข็งแรงแล้วก็พระชนมายุยิ่งยืนนานครับ
โครงการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชประสงค์จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในชนบทที่ห่างไกล ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการจัดตั้งหน่วยแพทย์พระราชทานขึ้น และได้ออกปฏิบัติงานครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบันค่ะ โครงการนี้นอกจากจะตรวจรักษาให้กับราษฎรแล้ว ยังมีทั้งโครงการอาหารกลางวัน โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน และโครงการส่งเสริมโภชนาการ และสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารด้วยค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะมาวันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะมาตั้งแต่เมื่อวาน
ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะว่าเราไม่ได้เรียนอย่างเดียวแต่ว่าเราได้ออกมาแบบทำอะไรข้างนอกบ้างค่ะแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประชาชนค่ะแล้วก็รู้ว่าคนอื่นเนี่ยเขามีความลำบากมากกว่าเราค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็คือคิดว่าการเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยแพทย์พระราชทานครั้งนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตอะค่ะก็คือได้มาทำความดีถวายของพระ สมเด็จพระเทพอะค่ะ
ก็ในฐานะที่เราเป็นนิสิตแพทย์อีกในอนาคตเราก็จะเป็นหมอใช่ไหมคะก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนลูกเพื่อนร่วมวิชาชีพเนี่ยมาช่วยกันช่วยกันเป็นจิตอาสาค่ะมาแบบมาร่วมพวกหน่วยแพทย์พระราชทานเยอะๆค่ะ ค่ะก็ มาออกค่ายครั้งนี้ค่ะก็คือทำหน้าที่ในการเขียนซองยาให้คนไข้อะค่ะ
ก็คือก็คือช่วยกันจัดยาเกี่ยวกับเรื่องของการการแจกยาในของผู้ป่วยคนไข้พระราชทานในครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่เป็นพวกสุขภาพอนามัยค่ะพวกจะมาด้วยอาการติดเชื้อทางผิวหนังอะค่ะ แล้วก็พวกทางเดินหายใจอะค่ะ
ค่ะก็คือความภาคภูมิใจในครั้งนี้ก็คืออยากอยากจะชวนเพื่อนๆ แพทย์แล้วก็พวก กลุ่มสาขาใกล้เคียงเนี้ยค่ะแบบว่าถ้ามีเวลาหรือว่ามีจิตอาสาก็อยากให้มาช่วยๆกันดูแลสุขภาพประชาชนในที่ห่างไกลเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ให้พระองค์ท่านเหนื่อยเกินไปค่ะ
ค่ะในฐานะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยแพทย์พระราชทานในครั้งนี้นะคะทำให้ดิฉันเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกถึง ความ ลำบากของพระองค์ท่านนะคะที่ทำเพื่อประสบนิกรชาวไทยนะคะในครั้งนี้ค่ะเรารู้สึกว่าถึงเราเราเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเรายังเหนื่อยไม่เท่าพระองค์ท่านค่ะ
ค่ะเนื่องด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะก็คือ ขอขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไปค่ะ
ขอทรงพระเจริญค่ะ
พระเจริญ
พระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่มีต่อผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารที่ทรงดำเนินผ่านโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความแตกต่างกันระหว่างผู้ที่ตั้งถิ่นฐานร่วมกันบนผืนแผ่นดินไทย หากผู้มีโอกาสต่างช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ด้อยโอกาสตามรอยพระยุคลบาทแห่งพระองค์ สังคมไทยก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่ สงบ สันติแห่งหนึ่งของโลกค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Smile Variety แล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการของเรานะคะ เข้ามาที่ Smile Variety เก้าสิบสาม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ ทีมงานจะนำไปปรับปรุงและสรรหาสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ เราจะปิดท้ายด้วยพระโอวาทในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกค่ะ มีสิ่งดีๆนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ พบกันใหม่นะคะ ทุกพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง เอ็น บี ที แห่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ